ห้องริม ริม
Marked a location.
เยียบ
เบอร์สองใส่ตัวมันวิ่งออกมาแล้วพี่ โอ้ยน็อกพี่น็อกอีก
อุ้ยสวย สวยจัด
ผมจะใช้ชีวิตสองให้คุ้มค่าครับพี่
<laughs> เฮ้ยมีคน
Watch out!
เพื่อน
โอ้พี่เอา
เอาอะไรครับ ผมมีร้านเติมเกมร้านใหม่มาแนะนำนะครับ ชื่อร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาถูก เติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมได้ เติมดี เติมไม่มีอั้น เอาดิ เออ สำหรับผู้สนใจนะครับ ก็คือ add ไลน์ไปได้เลยนะครับ Golden เติมเกมนะครับ อย่าลืม add ด้วยนะ ไม่งั้นหาไม่เจอนะ แล้วก็วิธีเติมง่ายๆนะครับ ก็แค่เลือกแพ็คที่เราต้องการ โอนเงินแล้วรอแค่นี้ แล้วก็เดี๋ยว ยู ซี ก็เข้าแล้ว และทางร้านยังมีบริการเติมเกมอีกมากมายด้วยนะครับ สามารถติดตามโปรโมชั่นต่างๆที่เพจ Golden เติมเกมได้เลยนะครับ ถ้าจะเติมก็ add ไลน์ไปเลยนะครับ Golden เติมเกม รอบนี้เราต้องได้ปืน
ลงลง
ถ้าได้ปืนเราไม่ตายหรอก
เป็นเด็กเยอะพี่
อุ้ย
โอ้พี่พี่ผมมีปืนหืม
เฮ้ยฮ่าได้ เอ็ม โฟร์
มันต้อง
สวย
เออ อยู่อยู่ตึกนี้ตัวนึงพี่ ตึกหน้าผมเนี่ย
Watch out!
Okay.
มันอยู่ตรงนี้เลย
Marked a location.
นี่อยู่ห้องนี้ครับ พี่
Watch out!
ไม่มีปืนกลอ่ะ
ลุมปะล่ะ ลุมปะล่ะ
โอ้ เอาครับเดี๋ยวผมปั๊มยามันอยู่ห้องริมนี่เลยพี่ชั้นสองอ่ะ
Watch out!
ห้องริม ริมสุดเลยครับ อ๋อมันอยู่นี่พี่
โรสครับ
รถฮอกพี่
Watch out!
ตึกนี้เลย
Marked a location.
เยียบ
เบอร์สองใส่ตัวมันวิ่งออกมาแล้วพี่ โอ้ยน็อกพี่น็อกอีก
อุ้ยสวย สวยจัด
โอ้ยคูณหกด้วยพี่โอ้โหโคตรฟุกพี่
ถ้าไม่ได้เพื่อนสมัยจะตาย
พี่ยิงเจ็บแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยผมยังไม่
พี่ยิงโคตรเจ็บ
Marked a location.
ได้ยิงเลย
เลยเมื่อกี้
เบอร์สองอะดิ
อ๋อหน้าเบอร์สองแล้วครับ ผมเห็นเลือดเขากระจายเลยผมเลย
ยิงไม่โดนเลยสักนัดอะตัวเนี้ย
เหลือกี่ตัวเบอร์สองครับ
Watch out!
ตามก่อนเลย
เฮ้ยมันออกพี่
เฮ้ยมันจะหนีไปชุบ
ออกไปชุบ ออกไปแล้วพี่ ไปไหน
ทันปะ
รถมาพี่ โอ้พี่มีคน
โอ้โห
โอ
จังหวะ
้
จังหวะเออแย่ว่ะ
เต็มเลยพี่สามตัว
ยากยาก
เบอร์สองไปนี่เลยก็ได้เพื่อนเบอร์หนึ่ง
บอท ขอบคุณครับ เอาว่ะ ตบหลังว่ะตบคืนว่ะ สุดจัดว่ะ
ถือว่าผมรอดซื้ออะพี่
<laughs>
<laughs>
เบอร์หนึ่งตัวเปลี่ยนเกมว่ะ เดี๋ยวไปชุบก่อน
ผมจะใช้ชีวิตสองให้คุ้มค่าครับพี่
<laughs>
I'm recalling a teammate.
ผมยิงว่ามันโผล่มา
Watch out!
เฮ้ยมีคน เพื่อน
โอ้พี่เอา
นี่ไงชุดมัมมี่ เอามาเสิร์ฟถึงที่
ขอบน้ำใจพี่มากเลยครับ
Watch out!
สวยจัด ลงมาปุ๊บเจอเลย
<laughs>
เข้าโพลเลยปะ เอาเลยปะ
พี่นำเลยครับไปเลยพี่
เอาเลยครับ
เหมือนจะมี ดูโบสก่อนแล้วกัน ไม่ค่อยชอบเล่นโพลผมเล่นไม่เป็นอ่ะ
เหมือนกันพี่ผมชอบโดนดักอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันต้องโคบจากมุมไหนอ่ะ
ผมอาศัยงูปลาปลาไงพี่
เฮ้ยมีคน ชิด เหมือนอยู่ข้างล่างปะ
ผมขึ้นหลังคาโบสถ์
หรือข้างบน ระวังนะเพื่อน
เพราะมันปล่อยตัวเนี่ยครับ
Watch out!
มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ เฮ้ยมันเน็ตมาพี่ มันอยู่ใต้เนินเนี่ยเลยครับ
ได้ยินเสียงแต่ไม่รู้ว่าตรงอุ้ย แน่
อยู่ข้างบนเหรอพี่
นอนนิ่งซะด้วย เรา
ด่านฟ้าแป๊บๆนะ
โอเคโอเค
บ้านเนี้ยแหละเพื่อน
เฮ้ยมีจริงด้วย
ใช่บ้านระเบียง
เฮ้ยข้างหน้าผมเลย โอ้โห โอ้โหเต็มที่เลยมั้งเนี่ยพี่
ระวังด้วยเพื่อน ดิ เนเทเลเลย ดิ
เนี่ยผมมีอีกสองลูกเดี๋ยวเดี๋ยวสองมาเอาเพื่อนเน็ตเน็ตอ่ะนี่
ปาไปเลย เนตแม่งให้เละ ทำให้หมด หืมขึ้นมานี่
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวนี้
เอาดิ ตายแล้วผมตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
ล่าไป
ดึงได้ดึงได้ดึงได้
อ๋อเออยังเหลืออยู่เนี่ย
ยังยังยังเหลือชีวิตก็เลยห้าวหน่อย เดี๋ยวมันจะไม่ได้ชุบแล้วไงใช้ชีวิตได้คุ้ม
I'm recalling a teammate.
เอ้าเบอร์สาม เบอร์สามตาย
ไม่ทันแล้วพี่
สู้ๆครับ
แล้วมีคนมา โหลืมลดสโคป ถ้าเพื่อนไปเล่นหลังหินก็ได้นะหินซ้ายอะ ล้มแล้วตัวหนึ่ง
Marked a location.
ตามมา
ระวังเนี่ยผมนะบรึมโอเค ไม่มีผลกับ ข้างหน้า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 
Marked a location.
รถจิ๊บ โอ้ย งามไส้ละ
เซ็กซี่เลยเหรอพี่
ใช่ครับตีหนึ่ง ตามมาดิ เพื่อระวังนะมันขับรถจิ๊บไล่ยิงเลยมันไม่ตามมาว่ะ
เฮ้ยมันปูสโมก
Watch out!
มันยังไม่ไปมันอยู่
เฮ้ยใช่เหรอไม่ใช่
ใช่ใช่
ใช่เหรอ
ไม่สโมกเพิ่งขึ้นเลยใช่ใช่
มันน่าคุณภาพออก
นี่นี่ปลาเนตอยู่เลย
เบอร์สองเราจะออกได้พอเนี่ย รถจะพังอะดิ
เฮ้ยมันมันปลาใส่กันเอง
เฮ้ยมีคนมาอีกแล้วไปไปเบอร์สองไป ช่างมัน
ขับรถพลิกออกไปแล้ว
mark หน่อย mark หน่อยเพื่อน
ขับรถพลิกไปทางโน้น
Watch out!
เฮ้ยเฮ้ย จะไล่ยิงเอ้ยลงดีกว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนลงดีกว่า ใจไม่ดีเลยว่าขับรถควันขึ้นอะ เบอร์สองนู้นมีคน
Marked a location. Watch out!
ผมออกไม่ได้นะไม่มีรถ รถจะพังละ
ใช่ โอ้ข้างบนเต็มเลยเพื่อน
ผมมีน้ำมัน
บวกกันยับเลยข้างบนเนี่ย
เดี๋ยวนะ ไปเบอร์สองไปดีกว่าเราไปแจมดีกว่าเรามันดีกว่า ยิงไม่ให้หมด มีที่เล่นไหมอ่ะถ้าผมไปอ่ะ
มีมีตรงผมเล่นตีขวาก่อนเลย
ซ้าย
Watch out!
เดี๋ยวมันลาก มันยังไม่ล้มใช่ป่ะเพื่อน
ยังยังสองตัว
Marked a location.
เจ็บนะ น่าจะโดนเนตเจ็บอยู่
ล็อก
หมดหมดหมด เฮ้ยแต่ไอ
เพื่อนเราเอารถเอารถเขาเข้าวงไหม
เอาเอาดีแต่ว่าตรงนั้น เอา ล้มอีกแล้วเพื่อนเอาให้หน่อยสโมก ขับรถทีมได้นะ น่าจะมีแค่สองตัว ไม่เหรอเพื่อนน่าจะไปแล้ว
เพื่อนวิ่งมานะ รถมาซ้าย
ข้างหน้า
จอดจอดจอด
<laughs> ตอนนี้ก็โดนดีครับ
อืม
ทีมบ้านดีกว่าไหม
เพื่อนไปก่อนก็ได้ มีดอกตกตรงบ้านด้วยเพื่อนไปเลย เพื่อนรีบเข้า เลยมันอยู่นอกขอบวงกันหมด
Watch out!
เอามามา
ไป
เบอร์สอง
I need a side scope.
อุ๊ย เพื่อนมีรถเข้าหลังหมู่บ้านนะ
Watch out!
โอเค โอเค ทำอะไรไม่ได้เยอะ
Watch out!
แป๊บหนึ่งนะเบอร์สอง
ไอหลังหมู่บ้านฝั่งนู้นที่มันยิงสไนทีแรกมันโมเข้าวงมาแล้วนะ มาในหมู่บ้านเราหรอก
Watch out!
ทางนู้นอ่ะมา แล้วนะ
Watch out!
โอเคโอเค
ห้องน้ำนี้ มีอ่ะ
Watch out!
มีมีมีห้องน้ำก็มี ผมดูขวาอยู่ พลาดไม่ทัน โอ้โหสงสารวะจะถึงวงอยู่แล้ว
เฮ้ย
พอสองไม่ต้องละ
เพื่อนรีบ ฟังรีบฟัง
Watch out!
ขึ้นไม่ได้
Watch out!
ขึ้นไม่เป็น เฮ้ยโอ้โห
ขวามือนะระวังนะ
ชิบหาย ชิบหายละ โอ้ยโอ้ย
มันดันใส่เราเลยนี่หว่า
มันอยู่ไหนวะผมไม่เห็นอะ
นอนมันนอน ตอนนั้นแหละ แถวไอ้ปืนใหญ่นั่น
โอ้แถวปืนใหญ่เลยเหรอ
ใช่ ที่ลง
ต้องวัดว่ะเบอร์สอง ต้องสโมกว่ะ
แต่ซ้ายมือก็มีนะ ห้องน้ำอ่ะ
ต้องต้องสโมกไปเล่นตรง
น้ำ
ต้นไม้ก่อนดีกว่ามั้ง หรือว่าไงอะ
เนี่ยเนี่ย นั่นแหละต้องไปยิงไอ้ตัวต้นไม้
อุ้ย โอ้แม่งยิงกดซะ
เนี่ยเนี่ย
ร่วง
ไหนเดี๋ยวตัวห้องน้ำ
ห้าต้นไม
อันนี้เดิ้นวัดเลย
ชิบหายละ โอ้โห โอ้ย ไม่ได้ลากด้วย จะได้ว่ะ